ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องจังหวัดศรีสะเกษเขต3ที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องที่เคารพครับ บ้านพ่อเมืองแม่แผ่นดินเกิด อุดมรักษ์จะชูเชิดพัฒนาขออาสาพัฒนาแผ่นดินเกิดให้เจริญต่อไป เบอร์16ครับพี่น้องอุดมรักษ์เพ็งนรพัฒน์ครับพี่น้องครับ ลำดับต่อจากนี้ไปพี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องจะได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ของอำเภอกันทรลักษ์พี่น้องจังหวัดศรีสะเกษเขต3ครับพี่น้อง วันนี้ทุกท่านจะได้พบ กับหญิงเก่งหญิงเหล็กของอำเภอกันทรลักษ์ที่ขันอาสารับใช้พี่น้องเป็นผู้แทนราษฎรของจังหวัดศรีสะเกษเขต3ครับ นั่นก็คือ คุณอุดมรักษ์เพ็งนรพัฒน์พรรคภูมิใจไทยเบอร์16ครับพี่น้องครับ ขอเชิญท่านได้พบกับคุณอุดมรักษ์เพ็งนรพัฒน์ต่อไปครับ
ค่ะ ท่าน รัฐมนตรี ว่าการกระทรวงคมนาคมท่านโสพลสารัม พี่น้องชาวอำเภอกันทรลักษ์ ที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้ดิฉันนั่งอุดมลักษณ์เพ่งนรพัฒน์ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ดิฉันรู้สึกอบอุ่นนะคะ ถึงว่าแม้ว่าฟ้าฝนนี่จะตกลงมา แต่ว่า ด้วยความที่ว่าพี่น้อง มุ่งมั่นพี่น้องมีความตั้งใจที่จะมาให้กำลังใจดิฉัน ดิฉันคิดว่าสิ่งต่างๆที่พี่น้องมาให้มื้อนี้ รู้สึกอบอุ่นเหมือนกับ ฝนฟ้าเป็นใจนะคะที่ได้โปรยน้ำมนต์ลงมา ดิฉันเองนะคะ ถือว่าเป็นลูกหลาน ชาวอำเภอกันทรลักษ์ ที่พี่น้องให้การสนับสนุน ที่พี่น้องให้การ เมตตากรุณานะคะที่ได้สนับสนุนให้ไปเป็นสส ในสมัยที่ผ่านมา สิ่งที่ดิฉันอยากจะเว้าในมือนี้นะคะ ดิฉันเองรู้สึกตื้นตันใจ เนื่องจากว่า ดิฉันเกิดอยู่นี่ ใหญ่อยู่นี่ ทำงานอยู่นี่ ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะต้องขอบคุณพี่น้องนะคะที่มาให้กำลังใจหลายมื้อนี้ รู้สึกอบอุ่นอีหลีเลยนะคะ ดิฉันเองรู้สึกว่าตื่นเต้น เพราะว่า จากหลายเวทีนะคะบ่ว่าจะเป็นเวทีการไปซอยผู้สมัครหาเสียงเลือกตั้งหลายๆทีที่ดิฉันได้ไป แต่ความรู้สึกอบอุ่นใจ ที่ชาวพี่น้องอำเภอกันทรลักษ์ให้การต้อนรับ ให้การสนับสนุน บ่ทอครั้งนี้นะคะเพราะว่าพี่น้องมาด้วย ใจอีหลี ดิฉันเองอยากจะบอกกับพี่น้องว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่น้องให้การสนับสนุนไปเป็นสส ในครั้งที่ผ่านมา ดิฉันถือว่าเป็นลูกหลานอำเภอกันทรลักษ์ เกิดอยู่นี่ นะคะก็คิดว่าสิ่งต่างๆที่จะ กับที่ได้เฮ็ดให้กับพี่น้องนะคะบ่ว่าจะเป็นในเรื่องในสภาหรือเรื่องนอกสภา นะคะดิฉันมุ่งมั่นที่จะเฮ็ดงานให้กับพี่น้องอย่างเต็มความสามารถ แต่ว่าพี่น้องหลายๆคนนะคะ ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะเพิ่นเฮ็ดจังไดนอนะคะในช่วงที่อยู่ในสภา ช่วงในสภานะคะพี่น้องหลายคนถ้าบ่เห็นหน้าสส ก็จะมีผู้แทน ซึ่งเป็นตัวแทนของดิฉันได้ออกไปหาพี่หาน้อง การเลือกตั้งที่ผ่านมานี่พี่น้องก็ฮู้ว่าเป็นการเลือกตั้งแบบเขตใหญ่นะคะเพราะว่าเป็นการเลือกตั้งที่ว่าเขาจะต้อง ดูแล ประชาชนหลายพื้นที่นะคะแต่ว่าสิ่งที่ดิฉันคิดอยู่เสมอนะคะว่าการที่เฮาได้เบิงอย่างทั่วถึง ถึงจะบ่ได้ออกไปเองก็ตาม พี่น้องให้การต้อนรับพี่น้องให้ความอบอุ่น ดิฉันให้ตัวแทนออกไปนะคะเพื่อที่จะดูแลพี่น้องในช่วงที่อยู่ในสภา ส่วนอยู่ในสภานะคะดิฉันเองนะคะได้ ทำเรื่องต่างๆในฝ่ายนิติบัญญัติ ได้เฮ็ด เรื่องต่างๆที่พี่น้อง นะคะเดือดร้อนได้นำเข้าสู่สภา บ่ว่าจะเป็นในเรื่องของพี่น้องเดือดร้อนในเรื่องน้ำเอ่ยนะคะเรื่องถนนหนทางแล้วก็เรื่องอีกมากมายนะคะดิฉันเองพยายามตั้งใจที่จะเฮ็ดงานและก็มุ่งมั่นที่จะเฮ็ดงานให้กับพี่น้อง ดิฉันเชื่อว่าสิ่งที่ดิฉันได้เฮ็ดนี่เป็นผลงานที่พี่น้องได้เห็นนะคะบ่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกกฎหมายต่างๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่ดิฉันภาคภูมิใจนะคะในช่วงที่ผ่านมา พี่น้องก็คงจะเห็นในเรื่องของกฎหมายของผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุนี่ได้รับเบี้ยยังชีพอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม ดิฉันเองเป็นเจ้าของร่างนะคะรวมทั้งสสที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยนะคะพรรคภูมิใจไทยของเฮานะคะ ถึงจะเป็นพรรคใหม่นะคะซึ่งเกิดขึ้นไม่นะบ่นานแต่ว่าเฮามีความตั้งใจที่จะเฮ็ดให้กับพี่น้องประชาชนนะคะทั่วประเทศ